กราบสวัสดีสู้มูสู้คนสู้คนสู้มูเด้อจ้า วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องเจมาเจนเนอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เจมาก็จะมารีวิวเกมจิ้งเหลนหรือว่าเกมกิเลนนะคะ เป็นเกมที่เราแบบติดมากๆนะ เพราะว่าใช้กับสูตรคือเปอร์เซ็นต์เข้าดีเวอร์โอเค วันนี้ก็ทุนแบบ คนหาเช้ากินค่ำอะนะ ทุน 208 บาทเท่านั้นมาดูกันว่าจะบวกได้หรือเปล่านะคะ 208 บาทมากับสูตรก็ต้องแบบโจะๆไปดี bet สัก10 บาทนะทุกคน ดีป่าวะ เออ10 บาทนั่นแหละ เออ10 บาทนะทุกคน เว็บนี้คือ bet ขั้นต่ำแค่บาทเดียว เออ เดี๋ยวรอเปอร์เซ็นต์สูตรด้านบนนะมันขึ้นประมาณสัก 70% นะทุกคน ก็เริ่มกดเล่นได้เลย ไม่ต้องรอถึง 100% เห็นปะ 71% เจม่าคือกดเล่นเลย แตกชัวร์ภายใน 30 รอบเนี่ย เออ ไม่เชื่อต้องลอง เต็มกระดอไปเลย 62 บาท ใครที่อยากได้สูตรนะคะ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เหมือนเดิม รอบที่แล้วนะ ลงคลิปรีวิวอีสูตรตัวเนี้ยไปอ่ะ คือแบบ คนเข้ามาดู 1,200 อ่ะ คือขอบคุณมากนะ ไม่แบบบางคนอาจจะว่าแบบว่า <laughs> บางคนอาจจะว่ามันน้อยนะทุกคน แต่สำหรับเจมาคือมันโคตรเยอะอ่ะ 1,200 คนอ่ะ เออ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนกันคลิปนี้ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสูตรมันแม่นจริงเปล่า แม่งก็ใส่ผ่านไปแล้วแววโอ้โห คือแบบเสียงรบกวนเข้ามาหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านอยู่ริมถนนก็ไม่รู้จะทำไง ให้ไปยืนขวางรถปะหรืออะไรยังไง เออ มันทำไม่ได้อ่ะ โอ้ยเหนื่อย เหลืออีก10รอบสุดท้ายมาดูกันว่าจะเข้าหรือเปล่า เมื่อกี้โม้ไว้เยอะ โม้ไว้เยอะต้องเจอสักหน่อย <laughs> 8รอบละ โม้ไว้เยอะต้องเจอสักหน่อย เปรี้ยงเข้าให้ เคเข้าโบะ โอ้โห เปอร์เซ็นต์สูตรร้องแบบนี้ free spin มาดิพี่ free spin เนี่ย ยังไงก็ว่าเข้านะ มาแล้ว1ตัว 2ตัว แต่แมว ใครอยากได้สูตรลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิม เอ้ย อย่าเพิ่ง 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 add ไปนะ รอแบบ รอแตกก่อน add โอ้โห เจยืนสง่ามากจ้า 3 บาท เออ คลิปนี้เข้ามาดูกันเยอะๆนะ คุณโคตรน้อย น้อยโคตรโคตรน้อย แต่แดด โอ้ย 1รอบสุดท้ายแล้วนะ เหลืออีกรอบเดียวนะ ถ้าไม่เข้านี่อายขายขี้หน้านะเว้ย คือแบบ โอ้โห เข้าชัวร์ แล้วดูสูตรร้องด้วยนะ 80% ยังไงก็เข้าอ่ะทุกคน เออ ปรับเข้าให้ นั่นไง มาแล้ว มาเลยจ้า มาเลยจ้า ไม่ได้ขี้โม้นะจ้า ของจริงอ่ะ สูตรตัวเนี้ย เห็นว่าแล้วสูตรก็ร้องแบบนี้ โอ้โห มาที่ 14 รอบไม่มีคูณ ไม่เป็นไร ขอแตกสักพันก็พอแล้วปะ 1,000นี่คือแบบ ต้องทำงานประมาณ 3 วันเลยนะ กว่าจะได้อะ ถ้าแบบเป็นคนหาเช้ากินค่ำอะ ก็คือต้องตากแดดเต็ม ประมาณ 8 ชั่วโมง 3 วันอะ กว่าจะได้ 1,000 นี่แม่งนั่งปั่นสล็อตสวยๆแม่งได้เฉย 10 ตัวทองต้อง2ตัวมันต้องมีสักตัววะ เคหล่นมาจ้า เจเลอร์กระเป๋าต่อคิวเจเลอร์ได้ว่ะ โอ้โหผักช็อตนี้ค่ะเสียดายมากนะถ้ามีคูณเข้ามาด้วยเนี่ยบอกเลยว่า มึงจ่ายตาย <laughs> โอ้โห10ก็มานิดหน่อยก็เอาวะ เฮ้ยตอนนี้คือ584 บาทนะ ว่าไม่ได้นะสูตรเขาดีจริง สูตรนี้คือแบบใครได้โอ้โหเรือใบด้วยนะเสียดายมากคูณไม่มาด้วยวะตอนนี้คูณ7แล้วนะ10เมียเขาให้อีก เข้าทุกดอกอะทุกคน แต่แม่งคูณน้อยเกินแต่ไม่เป็นไรนะอุ้ย900แล้วว่ะ900แล้วว่ะแล้วเหลืออีก10รอบอะเหลือ เหลือทุกคน อ่าฮะ อ่าฮะถ้าอยากได้สูตรคือแอดเลยตอนนี้คือแอดได้เลยนะเพราะว่าแตกแล้ว คือมันดีใครอยากให้รีวิวกับเกมอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ แบบถ้าเบื่อเกมนี้ก็จะรีวิวให้แต่ถ้ามันยังแตกให้อยู่ก็เล่นเกมนี้นะ โอ้โหบวกมาอีก2คือแบบรอบมึงจะเยอะไปไหน รอบมึงจะเยอะไปไหนโอเคตอนนี้ได้ 1,119 บาทแล้วนะคะยอดตอนเนี้ย โอ้ย เลย โอ้ย ทุกคนเพิ่งกินข้าวปั้นมานะคะไอ้ข้าวปั้นหรืออะไรวะซูชิเพิ่งกินซูชิมานะจะเลยอ่ะ กระเป๋าขาดช่องเดียว คือตอนนี้พอใจแล้วนะไม่อยากเอาอะไรแล้วอะได้มา1,047 บาท คือแบบ กำไรหลักพันอ่ะทุกคน คิดดูนะถ้าคือต้องไปตากแดดแล้วแบบเพื่อแบบจะได้ตังค์ 1,000 นะทุกคนต้องตากแดด8ชั่วโมงนะ3วันถึงจะได้1,000คือเคยมาแล้วเว้ย ก็แบบโคตรลำบาก <laughs> เดี๋ยวจะบอกโคตรลำบาก อันนี้พอมาเริ่มเล่นอันเนี้ยมันก็จะมีรายได้เสริมนิดนึงแต่ตอนแรกอะเล่นด้วยตัวเองใช่ปะจะแบบ ไม่มั่นใจอะว่าตัวเองจะเล่นได้หรือเปล่าเลยไปเจอสูตรตัวนี้นะแล้วก็ หยิบมา <laughs> วาซานหยิบมาไม่ได้หยิบมาทุกคนคือแบบเอามารีวิวอะไรเงี้ย ว่ามันแบบมันได้จริงนะอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้สูตรตัวไหนมาเรื่อยๆตอนแรกอะพอได้ใช่ป่ะก็เปิดช่องแล้วก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วก็มีคนดู 1,200 โอ้ยกูโมโมจบแล้วอุ้ยพวกกูไม่พอเลยนะพวกกูไม่แก๊งหลับไอ้สัตว์นะพวกกูชอบซีโว กูโดนลิขสิทธิ์เนี่ย เป็นไงทุกคนทุน208 บาทสำหรับคนหาเช้ากินค่ำแบบเรานะคะตอนนี้มี 1,425 ก็กำไร 1,200 เน้นๆโหกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ฟะเนี่ยใครอยากได้สูตรนะก็ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะแอดไปเอากันเยอะๆนะเอามาช่วยเล่นนะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมจุ๊บๆรอบหน้าอยากดูคลิปอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ